สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับ การเปลี่ยนผ่านรัชสมัยจากรัชกาลที่ เก้า เป็นรัชกาลที่ สิบ นั้นดูเหมือนจะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับสำหรับในประเทศไทย แต่สำหรับคนไทยที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศ มีความเคลื่อนไหวที่แตกต่างกันไปนะครับ ทั้งที่เห็นด้วยไม่เห็นด้วย มีคำถามมีข้อสงสัย รวมถึงเรื่องของข้อเสนอแนะและข้อเรียกร้องต่อกษัตริย์พระองค์ใหม่ อยู่มากมายเหมือนกันนะครับ ซึ่งก็รวมไปถึงภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนด้วยนะครับ ที่มีการถวายฎีกาเพื่อเสนอแนะ พร้อมทั้งเรียกร้องต่อกษัตริย์รัชกาลที่ สิบ นะครับ มีสาระสำคัญที่น่าสนใจอยู่หลายประการด้วยกัน โดยเฉพาะเรื่องของการส่งเสริมให้เกิดหลักประกันในสิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพของคนไทย การปล่อยตัวนักโทษทางการเมือง นักโทษคดี หนึ่งหนึ่งสอง ทั้งหมด พร้อมทั้งให้มีการยกเลิกกฎหมายมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นะครับ และข้อเรียกร้องที่จะเรียกว่าสำคัญที่สุดในการเรียกร้องหรือการถวายฎีกาของ ภาคีไทยก็คือเรื่องของการที่จะให้สถานะของสถาบันกษัตริย์ดำรงอยู่ในเชิงของพิธีการ และเป็นเพียงสัญลักษณ์เท่านั้นไม่ควรที่จะมีส่วนหรือว่าลงมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเมือง ซึ่งหากพิจารณาถึงข้อเรียกร้องหลักๆดังกล่าวแล้วก็ดูเหมือนจะเป็นข้อเรียกร้องที่เกือบจะเป็นไปไม่ได้เลยก็ว่าได้ในสายตาของประชาชนทั่วไป และก็คงจะเป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันนะฮะที่กษัตริย์รัชกาลที่ สิบ จะทรงยอมรับกับข้อเรียกร้องนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ เรื่องนี้กลุ่มภาคีสิทธิมนุษยชนไทย หรือว่ากลุ่มภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชน มีข้อเสนอหรือข้อเรียกร้องแบบนี้ ด้วยวัตถุประสงค์อะไรนะครับ แล้วก็ข้อเรียกร้องแต่ละข้อนั้นมีความสำคัญต่อคนไทยอย่างไร จะพูดคุยเรื่องนี้กับดร.เพียงดิน รักไทยนะครับท่านเป็นประธานคณะอำนวยการภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชน อาจารย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่จอมครับ
สวัสดีครับ ขอบพระคุณอาจารย์ฮะที่ให้เกียรติร่วมรายการนะครับ
ยินดีครับยินดี
ครับ ครับ อาจารย์ฮะ ทำไมถึงมีข้อเรียกร้องเหล่านี้ออกมาฮะอาจารย์ฮะ
ครับก่อนอื่นนะครับก็ขออนุญาตเรียนอย่างนี้ว่าข้อเรียกร้องนี้เป็นข้อเรียกร้องของ คณะกรรมการบริหารของภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชน
อืม
ซึ่งณเวลานี้เนี่ยตัวผมไม่ได้เป็นผู้บริหารนะครับ ได้ทำหน้าที่ผู้บริหารประธานบริหารมาเนี่ยสี่ปีนะครับแล้วเราก็ได้บอกสมาชิกเรียนสมาชิกทั่วโลกว่านะครับถึงเวลาที่จะต้องนะยกระดับขึ้นมา
อืม
เดิมเนี่ยคนก็มองกันว่าเอ๊ะนี่คนเข้าใจผิดนะคุณคุณจอม
ครับ
ว่า ภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนตั้งขึ้นมาเพื่อล้มเจ้าตั้งขึ้นมารับใช้นะ
อืม
วาระทางการเมืองของทางคุณทักษิณ
อืม
ซึ่งเราก็ได้พิสูจน์มาสี่ปีนะครับ มีหลายเรื่องที่เราดำเนินการโดยเฉพาะเรื่องการสร้างสรรค์เรื่องหลักการหลักสิทธิมนุษยชนแล้วก็ประชาธิปไตย
อืม
แล้วก็เมื่อผ่านมาถึงจุดนี้เนี่ย นะเราก็ก็ถือว่าเราไม่ได้มีบทบาทอะไรซึ่ง โดยเฉพาะยิ่งในเวลาที่บ้านเมืองมันร้อนร้ายนะครับคสช.ขึ้นมาเนี่ยเราก็แสดงให้เห็นว่าเราก็ไม่ได้เป็นตัวมาต่อต้านมาอะไรมากมายเมื่อคุณต้องการเวลาที่จะทำงานเราปล่อยให้ทำนะ
อือฮึ อือฮึ
นะครับแต่ว่าที่สุดแล้วเมื่อถึงเวลาเนี่ยมันก็พิสูจน์ให้เห็นว่าการละเมิดสิทธิมนุษยชนนั้นยิ่งเลวร้ายขึ้นไปใหญ่ ทีนี้เราก็รอคอยความหวังมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เราก็ตั้งใจว่ายังไงเสียเนี่ยงานด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ยยังไงก็ต้องทำต่อ
อืม อืม
และผมก็คิดว่าเพื่อให้นะทิศทางของภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนนั้นเป็นการยกระดับขึ้นไประดับที่ร่วมไม้ร่วมมือกับนานาชาติและหลุดพ้นจากข้อกล่าวหาเรื่องการจะล้มเจ้าเนี่ย
อืม อืม
ให้เห็นว่าเรามีจิตใจที่ใสบริสุทธิ์และหวังดีบ้านกับเมืองและก็ทั่วโลกจริงๆ
ครับ อืม ครับ
ก็ผมก็มาอยู่ในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการเฉยๆนะข้างนอกก็คือแค่ดูว่าขอให้อย่าทำอะไรที่มันผิดกฎหมายอเมริกันผิดกฎหมายสากลหรือว่าการจัดการอะไรที่ถ้ามันจะเป็นอุปสรรคเราก็จะให้คำแนะนำแต่การบริหารโดยทั่วไปเนี่ยก็จะไม่เข้าไปก้าวก่ายกับคณะกรรมการ
อือฮึ อืม ครับ ครับ
ที่น่ายินดีก็คือว่าข้อเสนอเหล่านี้ไม่ได้ออกมาจากอเนกซานฟรานและก็เพียงดินรักไทย
อ๋อครับ
อันนี้เรียนพี่น้องให้ทราบเลยนะครับเป็นการ
ครับ คือถถามนิดถามนิดอาจารย์ฮะคณะกรรมการเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนไทยทั้งหมดไหมฮะคุณอเนกก็เป็นกรรมการด้วยอาจารย์ก็เป็นด้วยเป็นกลุ่มของคนไทยทั้งหมดหรือว่ามีคนชาติอื่นร่วมด้วยฮะในภาคีนี้
ครับ ครับ โดยโดยพื้นเนี่ยเราเราสามารถจะเอาได้ทั้งสมาชิกนะครับมีทั้งคนที่เป็นคนไทยและคนต่างชาติแต่คนที่จะมามีสิทธิ์บริหาร
อ๋อ
นะจัดการแล้วก็มีสิทธิ์มีเสียงได้เนี่ยโดยเฉพาะฝ่ายบริหารเนี่ยจะต้องเป็นคนที่เป็น resident ของอเมริกานะครับแปลว่าจะเป็นพลเมืองอเมริกันเป็นคนอเมริกันเลยก็ได้หรือเป็นคนไทยที่มาเป็นถือใบเขียวหรือว่านะครับมาเป็นพลเมืองที่นี่แล้ว
อืม อืม อืม
นะครับแปลว่าเราเปิดรับทั้งฝรั่งและไทยตอนนี้คณะกรรมการบริหารเราเนี่ยมีฝรั่งเข้ามาช่วยนะครับซึ่งเป็นน่ายินดีอย่างยิ่งสามท่านนะครับ
อืม อืม อืม
ก็เดี๋ยวก็จะส่งรายชื่อเป็นเรื่องเป็นราวนะครับก็
อืม
ก็มีประธานนะครับ คุณแอนนอร์แมนซึ่งพวกเรารู้จักกันดี
ครับ
นะครับมีบทบาทมีน้ำใจมาช่วยเหลือพวกเรา
อืม
แล้วก็ทำงานร่วมกับพี่น้องคณะกรรมการชุดเก่าจำนวนส่วนใหญ่ชุดเก่านะครับ
ครับ
แล้วก็มีใหม่เข้ามาอีก สองสาม ท่านซึ่งผมขออนุญาตไม่เปิดเผยรายชื่อ
อืม ครับครับ
แล้วก็มีฝรั่งอีกท่านหนึ่งมาช่วยด้านเป็น lawyer นะครับก็นี่เป็น lawyer มืออาชีพเลยและอีกท่านหนึ่งนะครับดูแลในเรื่องของการบัญชีและการเงินก็ต้องถือว่าเราโชคดีอย่างมากที่ครั้งนี้เรามีฝรั่งมาโดยไม่ได้จ่ายตังค์นะครับไม่มีเงินไม่มีไม่มีรายได้อะไรเลยเขา
อืม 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 ใช่ครับ
นะครับด้วยความเห็นอกเห็นใจในประเทศไทยแล้วเขาเข้าใจแล้วก็เห็นพวกเราที่ทำงานกันมา สามสี่ ปีเนี่ยนะครับทำด้วยความจริงจังแล้วก็สภาพที่เห็นเนี่ยก็ก็ตามสภาพนะครับมันไม่ได้ทุนรอนอะไรมาอาศัยบริจาคยี่สิบเหรียญห้าเหรียญร้อยเหรียญบ้างแล้วแต่คนรวยคนจนนะแล้วก็เราก็ทำกันมาได้
อืม อืม ข้อสงสัยและมีคำถามเยอะในช่วงที่ผ่านมาการเคลื่อนไหวของภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันมีความเกี่ยวพันสัมพันธ์กับเรื่องของการเมืองในประเทศไทยโดยเฉพาะฝั่งของคุณทักษิณอย่างไรไหมครับ
เอ่อ กับคุณทักษิณเนี่ยคุณทักษิณเป็นหนึ่งในผู้ที่เคยบริจาคให้กับภาคี แต่คุณทักษิณไม่มีสิทธิ์ใดๆในการมาจัดการบริหารเรียนตรงๆเลยนะพี่จอมในคณะกรรมการบริหารเนี่ยพี่อเนกอยู่ข้างนอกเนี่ย
อืม อืม
ไม่มีสิทธิ์เข้ามาเสนออะไรเสนอได้แต่ไม่มีสิทธิ์โหวต <laughs> นะครับเป็นประธานบอร์ดตำแหน่งที่ผมอยู่ตอนนี้ตอนนี้พี่อเนกถอยไปอยู่ตำแหน่งที่เป็นประธานที่ปรึกษาเฉยๆซึ่งโดยลักษณะก็คือไม่มีบทบาทใดๆกรรมการบริหารภายในเขาจัดการกันเองเพราะฉะนั้นเมื่อก่อนเนี่ยสมัยที่ผมเป็นกรรมการบริหารเนี่ยประธานกรรมการบริหารเนี่ยพี่อเนกจะอยู่ข้างนอก จะไม่มีส่วนมามีอิทธิพลกับการตัดสินใจข้อเสนอใดๆของพี่อเนกเป็นเพียงข้อเสนอจากบอร์ดจากคนข้างนอกที่แนะนำเข้ามาแต่ที่สุดแล้วต้องตัดสินใจโดยโดยคณะกรรมการบริหาร นี่ก็เหมือนกันนะครับเราก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ที่ผ่านมานั้นทางคุณทักษิณไม่มีไม่มีนะไม่เคยเลยใช้คำนี้เลยไม่เคยมาก้าวก่ายไม่เคยมาขอร้องไม่เคยมาชี้แนะใดๆนะครับและตัวพี่อเนกเองก็ที่คนมองว่าสนิทกับทางท่านทักษิณนั้นไม่เคยมามีบทบาทไม่เคยมาสั่งอะไรพวกเราได้เพราะระบบเราจัดการให้กรรมการบริหารนะเขาตัดสินใจกันและใช้เสียงส่วนใหญ่นี่คือวัฒนธรรมที่เราสร้างขึ้นทีนี้ถามว่าแน่นอนบทบาทที่เราเกิดขึ้นเนี่ยเนื้อหาสาระเนื่องจากตัวผมนี่นะครับตัวประธานบริหารแต่ผมแยกฐานะนะเป็นอยู่อยู่มหาวิทยาลัยประชาชนด้วยนะครับแล้วก็เป็นนักเคลื่อนไหวก็อย่างที่ทราบกันนั่นแหละคือค่อนข้างจะฉูดฉาด
ครับ อืม อืม
แต่ว่าถ้ามาอยู่พูดในนามของภาคีเนี่ย คำประกาศทุกๆคำประกาศจะต้องได้รับการเห็นชอบโดยคณะกรรมการบริหารก่อนทั้งสิ้น
ครับ
นะแล้วก็ถ้าเขาโหวตไม่เห็นด้วยเนี่ยผมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปไปผลักดัน
อืม
นะ ทีนี้ในเชิงการเมืองเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าสิทธิมนุษยชนกับประชาธิปไตยมันไปด้วยกันนะพี่จอม
ครับ
หลายคนเข้าใจผิดว่ามาสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะต้องเป็นเรื่องที่อยู่เฉพาะเป็นกลางแล้วก็มองเรื่องหลักการสิทธิมนุษยชนเท่านั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยคำว่าสิทธิมนุษยชนนั้นสิทธิเสรีภาพของประชาชนนั้นมันจะถูกพิทักษ์รักษาอยู่ได้แล้วประกันอยู่ได้ในระบอบที่เป็นประชาธิปไตย
ครับ
ผมพูดหลายครั้งว่า สิทธิมนุษยชนกับประชาธิปไตยเนี่ยมันคือเหรียญเนื้อเดียวกันแต่อาจจะมอง
อืม
จากคนละด้าน
อืม
นะครับคนละมุม
อืม
เพราะฉะนั้นการต่อสู้ของเราเมื่อหลักการใดๆและบางทีเนี่ยการพูดถึงการละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ยเราต้องพูดถึง root cause ของมันก็คือรากปัญหาของมันทำไมมันเกิดได้
อืม
นะครับ
อืม
แล้วปัญหาสำหรับประเทศไทยเนี่ย การละเมิดสิทธิมนุษยชนมันเกิดขึ้นได้แล้วคนละเมิดนั้นสามารถจะลอยนวลเนี่ยเป็นเพราะเหตุผลทางการเมือง
อืม
เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถจะนะพูดเรื่องสิทธิมนุษยชนโดยไม่พูดเรื่องการเมืองไม่ได้แล้วปัญหาสำคัญที่สุดคือการเมืองของไทยมันเป็นอย่างที่มันเป็นได้เพราะพระราชอำนาจ
ใช่ครับ อืม
มีส่วนให้คนที่ผูกโยงกับทางวังนั้นหรืออ้างว่าทำเพื่อวังนั้นสามารถจะทำอะไรก็ได้แล้วก็มีคนสนับสนุนเพราะว่าพระบารมีของรัชกาลก่อนเนี่ยมันมากมายใครก็ตามที่ถือป้ายว่าจงรักภักดีเนี่ยคนอื่นคนดีทั้งหลายดียังไงไม่รู้ล่ะ
อืม อืม
ก็จะออกมาสนับสนุนกันหมดแล้วในที่สุด
อืม
นะครับสิ่งที่มันผิดกฎหมายสิ่งที่มันละเมิดสิทธิมนุษยชนวัฒนธรรมที่มันทำลายตัวเองนั้นมันก็ก็ขยายตัวออกมาแล้วถามว่าถ้าเราจะพูดเรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ยเราไม่ใช่พูดแค่การไปเยียวยาหรือการไปฟ้องว่าอ้าวคุณทำทำไมไอ้คนนี้เขาถูกเดือดร้อนจริงๆเราจะต้องเข้าไปสร้างเสริมจิตสำนึกด้วยขณะเดียวกันก็ไปป้องกันเพราะการจะไปป้องกันเนี่ยก็คือต้องพูดถึงต้นตอของปัญหาเพื่อให้คนเข้าใจว่านี่มันจะมาจากนู่นจากนี่นะเมื่อคนเห็นส่องไฟให้เห็นเนี่ยคนที่กระทำผิดก็จะได้รู้ว่าสังคมรู้ทันนะ
อืม อืม
อย่างนี้เป็นต้นนะฮะเพราะฉะนั้นบทบาทของเราก็เลยแล้วแล้วสไตล์ของผมเองฐานะที่ตอนที่ทำงานบริหารเนี่ยก็ค่อนข้างจะฉูดฉาดและพูดตรง
ครับ อืม ข้อเรียกร้องสำคัญเนี่ยที่เรียกร้องหรือว่าจะมีการถวายฎีกาไปเนี่ย ทำไมถึงเป็นข้อเรียกร้องเหล่านั้น และสาระสำคัญที่มีการเสนอข้อเรียกร้องในประเด็นเหล่านั้นขึ้นมาเนี่ยเป็นเพราะอะไรฮะอาจารย์
ครับ ในโอกาสที่ตอนนี้เราต้องถือเป็นโอกาสที่คนไทยรอคอยมานานนะ
อือฮึ
เนื่องจากว่าการเมืองที่ผ่านมาเนี่ย การที่กลไกเครือข่ายที่เป็นฝ่ายเผด็จการเนี่ยร่วมไม้ร่วมมือกันแล้วทำประเทศถอยหลังนะครับทุกอย่างคือมันแทบจะไม่ต้องพูดแล้ววันนี้นะครับทำทุกอย่างทำลายกลไกประชาธิปไตยทุกอย่างแล้วก็ละเมิดสิทธิมนุษยชนกันอย่างโจ๋งครึ่มแล้วก็มีเจตจำนงในการที่จะครอบงำประเทศนะครับความหวังจากกลไกเครือข่ายเดิมแล้วก็จากราชการเดิมนั้นมันหมดเลยมันไม่มีเลยเพราะว่านะครับช่วงท้ายรัชกาล
ใช่ อือฮึ
สอง สาม สี่ ปีหลังเนี่ย ก็เรียกว่านะครับเราไม่แน่ใจว่าพระองค์ท่านจะอยู่ในสภาพซึ่งสามารถจะบงการอะไรได้อีกแต่เจตจำนงเดิมๆนะครับคำสั่งเดิมที่เคยให้ไว้หรือนะครับเจตนาร่วมของฝ่ายกลุ่มผลประโยชน์ที่ที่ได้ร่วมกันทำลายการเมืองไทยตั้งแต่ปี
อืม
สี่เก้า เป็นต้นมาเนี่ยมันยังคงอยู่
อืม
ทีนี้เราก็หวังว่ามันจะต้องมีอะไรมาเปลี่ยนจะเปลี่ยนตัวนี้จะเปลี่ยนยังไงเพราะจะให้เลือกตั้งมีคณะรัฐบาลขึ้นไปใหม่พิสูจน์จากรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เข้าไปก็ทำอะไรไม่ได้
อืม
พอจะทำจริงๆแล้วถึงตอนที่เขายอมไม่ได้จริงๆเขาจะหักเนี่ยเขาทำได้ทุกทาง
อืม
แล้ววันนี้เรียกว่าแทบจะเบ็ดเสร็จเป็นเผด็จการโดยเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
อืม
ทีนี้พอเป็นช่วงเปลี่ยนราชการเนี่ยก็เป็นความหวังเพราะเราต้องยอมรับความจริงว่าปัญหาในประเทศไทยนั้นมันเกิดขึ้นได้เพราะคนอ้างพระราชอำนาจ
อืม
แล้วในทางนิตินัยที่เขียนในรัฐธรรมนูญไม่ว่าฉบับที่นะผ่านประชามติหรือฉบับที่มาเขียนกันขึ้นชั่วคราวหลังการยึดอำนาจนะครับโดยอ้างพระราชอำนาจแล้วก็ได้รับพระราชอำนาจนะตามมาตรา สี่สิบสี่ ซึ่งหมกมาหมกเม็ดมากับรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวที่เขียนกันขึ้นเอง
ครับ
นะครับอุปโลกกันขึ้นเองเนี่ย มันทำให้เราไม่ไม่สามารถจะมีความหวังได้เลยว่ามันจะมีใครนะเข้าไปเปลี่ยนแปลงอะไรมันได้รัฐธรรมนูญฉบับที่ยัดให้มันผ่านรัฐธรรมนูญผ่านการลงประชามติยิ่งไปกันใหญ่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยนะถ้าคนที่มีความรู้ทางการเมืองและคนติดตามการเมืองตลอดจะรู้ว่าเราสิ้นหวังจริงๆ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วแล้วถามว่าพระราชอำนาจรัชกาลที่สิบสามารถจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไหม เราไม่คาดหวังนะว่าจะเปลี่ยนถึงขนาดว่าจะเป็นระบอบใหม่ซึ่งกษัตริย์จะยอมไปอยู่เหมือนอังกฤษหรือญี่ปุ่นแต่เรายังคิดว่าเอาละนะครับยังไงเสียเนี่ยเราก็อย่าเพิ่งไปตัดสินอะไรเลยนะแล้วอีกอย่างหนึ่งถึงจะทำขั้นที่มันเป็นอะไรที่มัน radical แบบนะพลิกขั้วนะอย่างนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ได้เนี่ยแต่อย่างน้อยที่สุดอะไรบางอย่างซึ่งสมควรจะต้องทำและมันเป็นเรื่องที่ชาวโลกเขาก็ส่งเสียงมาอย่างนี้แล้วในภาวะอย่างนี้หลายคนเนี่ยจะมุ่งที่การไปอวย อวยราชการใหม่ นะครับโดยเฉพาะกลุ่มผลประโยชน์ต่างๆแล้วพี่น้องจะได้เห็นว่าจากนี้เป็นต้นไปนั้นจะมีการอวยในราชการเนี้ยนะครับโดยที่จะไม่พูดความจริง แล้วเนี่ยคือสิ่งที่มันเคยผิดพลาดมาแล้วนะการไม่ยอมพูดความจริงไม่ยอมอยู่ความจริงวันนี้ปฏิเสธแม้กระทั่งภาพของนะ บี บี ซี ขออนุญาตหน่อยพี่จอมนะครับกรณีของ บี บี ซี เนี่ยมันเป็นโปรไฟล์ซึ่งเขาทำกับบุคคลสำคัญทั่วโลก
อืม
แล้วในระดับ บี บี ซี เขาไม่เขียนอะไรชุ่ยๆนะครับทุกอย่างที่เขาเขียนนั้นมันเป็นปรากฏการณ์หลายส่วนมันเป็นแฟกต์ที่เรารับรู้บางส่วนอาจจะเป็นข่าวลือหรือว่ามีข่าวจากวงในนะครับแต่เขาเขียนระบุอย่างนั้นถ้าเป็นข่าวลือเขาก็ว่าข่าวลือ
อืม
นะครับปรากฏว่านะครับน้องไผ่ที่โดนนั่นก็ไม่น่าเชื่อว่าจะโดนนี่แปลว่าสะท้อนว่าจิตสำนึกของคนที่อยู่ในอำนาจวันนี้ กะจะเชิดชูสถาบันพระองค์ใหม่รัชกาลใหม่โดยที่ไม่ยอมรับความจริง
อืม
ก็ประวัติท่านเป็นมาอย่างไรจริงๆเนี่ยมันไม่ได้สำคัญว่าเราจะต้องบอกว่าพระองค์จะต้องโอ้โหวันนี้นะต้องบอกว่าพระองค์นี่เหยียบเกิดมาปุ๊บเนี่ยนะเหยียบ
อืม
ดอกบัวเจ็ดดอกมาแล้วปุ๊บสดใสบริสุทธิ์ปฏิบัติองค์เป็นธรรมราชาเป็นอนาคตที่ดีเป็นความหวังสดสง่าสดใสสง่างาม เราหลอกตัวเองแต่เอาละครับนั่นคือกระแสที่สังคมมันจะเป็นไปและกระแสที่คนที่อยู่ในอำนาจและต้องการจะโหนพระราชอำนาจแล้วต้องการต่อความศักดิ์สิทธิ์ของสถาบันกษัตริย์นั้นเชื่อมจากรัชกาลที่เก้ามารัชกาลที่สิบแล้วพวกเขาก็จะได้คุมเกมทั้งหมดซึ่งอันนี้เป็นเรื่องน่าสนใจมากอนาคตของเมืองไทยน่ากลัว
อืม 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 อืม
และคิดว่านะต้องชื่นชมคณะกรรมการบริหารชุดนี้ นะครับเมื่อก่อนเขาก็โจมตีผมว่าด็อกเตอร์พูดเรื่องนี้มากไปไหมเรามาจำกัดเฉพาะเรื่องนะครับเรื่องสิทธิมนุษยชนเฉยๆไม่ต้องไปแตะประเด็นทางการเมืองได้ไหมผมเองเป็นคนที่ต่อสู้มาตลอดแล้วถึงตอนที่เขาจะขึ้นมาทำงานผมก็ไม่คิดว่าจะไปมีอิทธิพลอะไรกับเขานะต้องปล่อยทำงานกันเองแต่เขาก็กล้าเสนอในสิ่งที่ผมคิดว่าสมเหตุสมผลมากเพราะณเวลานี้ถ้าเราเราตัดในเรื่องของว่าจะต้องไปอวยแล้วก็ไม่อยู่กับนะยังไงก็ขึ้นมาใหม่ก็ต้องอวยกันละนะครับตามที่เขาทำกันนะแล้วมาบอกว่าเราเสนอความจริงสิแต่เสนอความจริงด้วยความเคารพนะด้วยความสมเหตุสมผลแล้วก็จริงๆเป็นการเสนอในลักษณะที่มองปัจจัยว่าเป็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค คือปัญหาประเทศไทยเรามันเลวร้ายมันอยู่ที่ไหนแล้วทางแก้ทางหนึ่งที่สำคัญคือพระราชอำนาจเราปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเป็นระบอบราชาธิปไตยอันนี้ผมพูดเองรับผิดชอบเองนะครับ
อืม ครับ
เป็นระบอบราชาธิปไตยเพราะอำนาจทั้งนิตินัยและพฤตินัยแล้วเครือข่ายของ พระราชาไทยเนี่ยในอดีตในรัชกาลก่อนเนี่ย มันเบ็ดเสร็จจริงๆทีนี้ข้อเสนอที่เราเสนอเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากนะพี่จอม
อืม ครับ อืม อืม
การปล่อยตัวตัวนักโทษคดีหมิ่นเนี่ยซึ่งผมเชื่อว่าอันนี้เป็นไปได้สูงมาก
อืม
เพราะว่านะกระแสทั่วโลกเขาก็ว่าอย่างนั้นแล้วจริงๆถ้ารัชกาลใหม่ท่านจะสร้างบารพระบารมีเนี่ย
อืม
นะสิ่งหนึ่งที่ทำได้เลยเนี่ยก็คือนี่แหละ ก็คนที่เคยหมิ่นก็หมิ่นราชการก่อนแล้วจริงๆในเรื่องนี้เนี่ยตามหลักสิทธิมนุษยชนมันก็ผิด
อืม
ประเทศต่างๆเขาก็ถือแต่เขาไม่อยากจะก้าวล่วงมากแต่เขาก็พูดทุกครั้งนะในเรื่องสิทธิเสรีภาพเนี่ยและตัวเนี้ยเป็นรากเหง้าของการทำลายหลักประชาธิปไตยหลักสิทธิมนุษยชนนะครับในเรื่องเสรีภาพของประชาชนเนี่ยโดนทำลายไปอย่างแล้วก็เอามาถูกเอามานำมาใช้เป็นเครื่องมือนะครับในการจัดการกับผู้ต่อสู้ทางการเมือง
อืม อืม
อันนี้ก็ก็หวังว่าอันนี้ในการปล่อยตัวนักโทษทางการเมืองแต่ว่าเราเสนอไปด้วยว่าขอให้ชดเชยพวกเขาเนี่ยนะด้วย
อืม
ทรัพย์จากนะ ทรัพย์สินส่วนพระองค์นะครับ
ครับครับ
ก็เป็นการไถ่โทษให้พระบิดาพระราชบิดาด้วยนะ
ครับเพราะคดีหนึ่งหนึ่งสองหรือว่า
แล้วก็
<coughs> เป็นนักโทษทางการเมืองทั้งหมดฮะอาจารย์ที่ที่ปล่อยที่ที่เป็นข้อเรียกร้อง
ครับ ครับเราเรา กรรมการเขาเสนอเฉพาะนักโทษคดีหมิ่นนะครับ
อ๋อครับ
เชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาน่าจะเชื่อกันว่านักโทษทางการเมืองทั้งหมดนั้น ต้องได้รับอยู่แล้วตัวที่สำคัญที่สุดที่จะไม่ได้นะอาจจะนิรโทษทุกอย่างเนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นคสชชงนะถ้าเป็นคนที่อยู่ข้างนอกชงขึ้นไปแล้วแล้วแล้ว
อืม อืม
กษัตริย์พระองค์ใหม่ไม่รับทราบเนี่ยก็จะเอาจะบอกว่านักโทษการเมืองทั่วไปแต่ว่ายกเว้นคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ
อืม ครับ
ซึ่งอันนี้ผมคิดว่านะเราก็ตีที่จุดมันเลยนะดีมากเลยอันนี้ดีมากเลย
อืมครับ อืม ครับ
นะก็ก็ข้อเสนอนี้นะครับก็อย่างน้อยก็ให้เขาไปพิจารณาว่าเขาจะยกเลิกหรือว่าจะปรับจะปรุงยังไง
อืม
นะครับแต่ด้วยหลักการเหตุผลเนี่ย นะกฎหมายนี้เนี่ยแทนที่จะทำให้พระราชเกียรตินะพระพระบารมีเนี่ย มันเพิ่มขึ้นเนี่ยเท่าที่เราเห็นที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นผลร้ายมากกว่าผลดี
อืม
นะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยถ้าสมมุติเราจะให้มีการปรับนะครับเช่นถ้ากรณีที่จะมีกฎหมายประมาณนี้อยู่เนี่ยลดโทษอะไรลงมาซึ่งคณะนิติราษฎร์เขาเคยเสนอนะ
ครับ
ลดโทษลงมาและกระบวนการในการจะฟ้องร้องเนี่ยก็ให้สำนักงานราชเลขาธิการเป็นคนฟ้องร้องอย่างเดียวจะให้ใครก็ได้เอามาฟ้องร้องแล้วกลายเป็นเครื่องมือการเมืองแล้วในที่สุด คนที่เสียนะตรงนี้ก็คือสถาบันกษัตริย์และคนที่ได้ไม่มีใครได้เลยอาจจะมีคนที่ นะครับขออภัยใช้คำว่าห้อยโหน
อืม
นะครับเอามาอ้างว่าตัวเองเป็นคนดีจงรักภักดีแล้วก็เวลาเสนอตรงนี้ปุ๊บเนี่ยใครก็มองว่าเป็นคนดีทำดีแต่ที่สุดแล้วเนี่ยให้โทษให้ภัยกับทุกฝ่ายนะครับ
ครับ อืม ครับ ให้ให้สถานะของสถาบันกษัตริย์เนี่ยอยู่ในเชิงพิธีการสัญลักษณ์โดยที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเมืองอันนี้เป็นข้อเรียกร้องที่ทำไมถึงถึงมีประเด็นนี้ขึ้นมาครับ
จริงๆผมตะลึงเลยนะพี่จอม
อืม
ตะลึงที่คณะกรรมการเขาได้เสนอตรงนี้มานะครับผมทำหน้าที่แปลให้นะครับ
อืม
จากต้นฉบับนะภาษาอังกฤษซึ่งคณะกรรมการเขาร่างกันขึ้นมานะครับ
อืม
ก็ก็ก็ตะลึงแต่ผมว่าน่าชื่นชมอย่างยิ่ง
อืม
จริงปัญหาประเทศไทยเราเนี่ยเป็นปัญหาที่เกี่ยวเนื่องด้วยพระราชอำนาจที่มันมันล้นเกิน
อืม
แล้วก็มีคนโหนทหารที่ทำผิดทำชั่วนะครับอ้างว่าจงรักภักดีแล้วก็สร้างให้เกิดความกลัวในทั่วไปนะ ไม่ว่าวาทกรรมผังล้มเจ้าเราสังเกตเขาสร้างขึ้นนะครับ วันนี้ก็พิสูจน์มาแล้วฝั่งที่จะล้มเจ้าเนี่ยนะครับไม่มีใครสามารถล้มได้นะครับแต่คนที่มาช่วยล้มนะคนที่เก่งกว่าพวกกระบวนการล้มเจ้าทั่วโลกเนี่ยก็คือยมบาล นะแล้วที่สุดแล้วเราเห็นไหมฮะว่าการล้มเจ้านี่มันคือวาทกรรมที่สร้างขึ้นมานะครับคือที่จริงมันคือกลุ่มคนที่เห็นว่าปัญหาของประเทศชาติมันเกี่ยวเนื่องด้วยพระราชอำนาจ นะครับแล้วการที่ไม่พูดความจริงการไม่อยู่บนความจริง แล้วจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาลึกๆแล้วก็คือเอาพระราชอำนาจไปใช้โดยกลุ่มคนกลุ่มผลประโยชน์จำนวนมากซึ่งต้องการจะใช้ชีวิต บนความได้เปรียบแบบเผด็จการแล้วก็ยัดเยียดความยากจนความเสียเปรียบการถูกกดขี่ข่มเหงให้กับประชาชน เมื่อเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยถ้าเราจะแก้ปัญหาที่สาเหตุนะครับถ้าจะให้ประเทศไทยมันอยู่ไปได้โดยปัญหาต่างๆมันลดลงการรัฐประหารไม่เกิดขึ้นอีกเพราะเกิดแล้วที่เกิดขึ้นผ่านมานั่นนะก็เพราะว่ามีลายพระหัตถ์ลายพระปรมาภิไธยรับรอง หรือแม้กระทั่งพฤติกรรมอย่างเช่นให้นายทหารบ้าคนหนึ่งเนี่ยนะฮะขึ้นมาอยู่ในอำนาจแล้วก็เราก็เห็นนะครับว่าบ้าคงไม่เกินเลยอ่ะ เสร็จแล้วก็มีอำนาจเรียกว่าเหนือทุกคนในประเทศไทยมาตราสี่เป็นไปได้ยังไงครับแล้วลายเซ็นของพระมหากษัตริย์พระองค์ก่อนนั้นทำให้ประยุทธ์กลายเป็นคนที่พูดอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้ซึ่งประเทศเรานี่ยอมให้เป็นอย่างนี้ได้อย่างไรเพราะฉะนั้นถ้าเรายอมรับความจริงเนี่ย ถ้าจะให้สถาบันกษัตริย์เชิดชูสถาบันกษัตริย์ให้อยู่ต่อนะถ้าคิดอย่างนั้นนะคนรักเจ้าซึ่งผมเองผมประกาศหลายครั้งผมไม่มีความจงรักภักดีและผมไม่ถ้าเลือกได้ผมไม่ให้มีสถาบันกษัตริย์อันนี้คือส่วนตัวผมนะครับ อย่าได้กลัวประชาชนอย่าได้กลัวความจริงอย่าได้กลัวโลกสมัยใหม่อย่าได้กลัวคำว่าประชาธิปไตย
อืม
วันนี้สังคมไทยเนี่ยนะครับเจอปัญหาหนักมาจนกระทั่ง ผมคิดว่านะถ้าเกิดรัชกาลที่สิบขึ้นมาแล้วก็ทำในสิ่งที่เป็นประชาธิปไตยทำให้คนเขาเห็นว่าเช่นความยุติธรรมอย่างเงี้ยนะทำให้มันปรากฏแล้วก็ไม่เลือกไปยืนข้างใดข้างหนึ่งแล้วเหยียบย่ำอีกข้างหนึ่งไม่ส่งเสริมให้มีการรัฐประหารไม่ส่งเสริมให้มีการตัดสินกระบวนความแบบนะทำให้เกิด ความความอยุติธรรมนะซึ่งเราเรียกกันมาสองมาตรฐานเนี่ย แค่ทำให้ปรากฏแค่บางส่วนเนี่ยนะผมว่าคนหลายคนเนี่ยก็พร้อมที่จะนะกลับมามองสถาบันกษัตริย์ใหม่แล้วก็อาจจะสร้างความนิยมชื่นชมจะถึงขนาดจงรักภักดีนั่นผมว่ามันเกินไปมันคงจะต้องไปถึงขนาดนั้นนะแต่ว่าจะมีหลายคนพร้อมที่จะเปิดใจรับสถาบันกษัตริย์ให้คู่กับสังคมไทยผมก็คิดว่านะครับเรื่องเรื่องตรงนี้เนี่ยรายละเอียดมันเยอะมากแล้วก็เอาคงคาดหวังอะไรแบบ
อืม ครับ อืม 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 ครับ อืม
ข้ามคืนไม่ได้นะ
ครับใช่ครับอาจารย์ครับ
แต่เราก็ได้เสนอนะครับ
<coughs> ครับ
เรื่องดี
ครับสถาบันพระมหากษัตริย์จริงๆเป็น เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการเมืองอยู่แล้วโดยโดยตัวของมันเองอาจารย์นะแต่ว่าการจะ เรียกร้องไม่ให้เกี่ยวข้องกับการเมืองเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้หรือเปล่าอาจารย์
เราไม่ได้บอกว่าไม่เกี่ยวข้องการเมืองนะครับเราใช้คำว่า
อือฮึ
นะ ประกาศพระราชประสงค์ของพระองค์ที่จะดำรงตำแหน่งในฐานะกษัตริย์เชิงพิธีการและสัญลักษณ์เท่านั้นโดยไม่มีส่วนยุ่งเกี่ยวกับการเมืองใดๆ
อืม อือฮึ
ในความหมายนี้ถ้าเราจะตีแบบนะไม่ยุ่งเลยมันก็ตอแหลนะเพราะว่า
<chuckles>
กษัตริย์ก็คือกลุ่มผลประโยชน์หนึ่งในการเมือง
ใช่ครับ
ครับทุกอย่างมันเป็นการเมืองหมด
อือฮึ
แต่เราพูดเนี่ยหมายถึงว่าการเมืองแบบที่นะครับจะต้องไป นะครับ ไปมีพระราชดำรัส นะครับ
อืม
เกี่ยวข้องแนะนำคนนั้นคนนี้หรือไปยุ่งกับการพัฒนาประเทศซึ่งจริงๆก็คือการเมืองเพราะการเมืองเรื่องอำนาจและผลประโยชน์นะครับอำนาจรัฐบาลมีอยู่แล้วไปจัดการโดยใช้ทรัพยากรของประเทศชาติซึ่งเป็นผลประโยชน์เนี่ยไปเกลี่ยไปสร้างประโยชน์สุขให้กับคนทั่วประเทศ
อืม
ก็ไม่ต้องไปไปไปทำโครงการแข่งกับประชาชน
อืม
นะครับ ก็คือนะแล้วก็เรื่องของ การไป มีส่วนในการตั้งโผทหารให้องคมนตรีซึ่งจริงๆพระมหากษัตริย์ไม่ได้ทำด้วยตัวเองหรอก
อืม
แต่มันมีกลไกเครือข่ายคือองคมนตรีซึ่งเรื่องนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ต้องต้องมองอย่างยิ่ง
ถวายฎีกาที่ทาง ภาคีไทยเสนอต่อรัชกาลที่สิบเนี่ย สุดท้ายคิดว่าจะถึงพระเนตรพระกรรณไหมครับสุดท้ายจะได้รับการตอบรับไหมครับหรือหรือสุดท้ายอาจารย์มีความหวังกับกับ ฎีกาที่มีการถวายแค่ไหนอย่างไร
ครับก็ก็เราส่งเนี่ยต้องมีความหวังนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ที่จริงมีอีกข้อหนึ่งซึ่งผมได้ขอนะพี่พี่พี่จอมครับ
ครับ
เป็นข้อสำคัญก็คือว่า
อือฮึ
ขอให้ พระองค์พิจารณาให้ลงสัตยาบัน รับ
อืม
นะครับธรรมนูญกรุงโรมซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยนะครับมองไปคือเรื่องที่เกิดในอดีตนั้นเขาจะไม่ไปเข้าศาลอาญาระหว่างประเทศนะ
อือฮึ
อันนี้มันก็เป็นผลดีกับนายทหารซึ่งซึ่งได้ทำผิดทำชั่วไว้แต่เขาก็จะต้องมาสู้กันในศาลในประเทศไทย แต่นะครับองค์การระหว่างประเทศเนี่ยเขาจะเข้ามาดูแลประชาชนนับจากจุดนี้ไป นะครับแปลว่าใครจะฆ่าประชาชนอีกเนี่ยแล้วคิดว่ากฎหมายภายในประเทศคุ้มครองได้ต้องตีลังกาคิดสามตลบ
อือฮึ อือฮึ
เพราะว่านะครับศาลต่างประเทศเนี่ยศาลอาญาระหว่างประเทศเขาจะเข้ามาดูแลนะครับเขาเขามีวิธีการจะเข้ามาถึงแต่เราต้องไปรับอำนาจศาลก่อนแล้วตรงนี้คือมองอนาคตอย่างเดียวไม่มองข้างหลัง
อืม อือฮึ
ซึ่งถ้าพระองค์ทำตรงนี้นะ ก็ถือว่าเป็นการสื่อเจตนารมณ์ที่รักประชาชน แล้วก็อยากจะปกครองคุ้มครองประชาชนไม่อยากให้ใครก็ตามไปทำร้ายประชาชนที่อ่อนด้อยกว่าแล้วทำแล้วเนี่ยคิดว่าจะรอดพ้น
อืม
ถ้ามีอิทธิพลในเมืองไทยนะให้ตัวเองรอดได้แต่ก็จะไม่รอดจากนะสังคมอารยะ นะ
ใช่ครับ
อันนี้นะครับทีนี้การนำเสนอตรงนี้จะไปถึงอย่างไรนะ
อือฮึ
ก็เรามีวิธีการแล้วครับก็เอาเป็นว่านะครับส่วนที่เป็นที่ปรึกษาส่วนพระองค์นะซึ่งผมคิดว่าสามารถจะเอาจดหมายฉบับนี้นะครับฎีกาฉบับนี้ส่งไปถึงพวกท่านด้วย
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ หวังว่าคลิปนี้นะครับหน่วยกรมนจะได้รับฟังถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ท่านส่งไปเถอะคือผมพูดเนี่ยผมไม่ไม่ได้ตั้งใจจะจะหมิ่นหรือว่าจะเหยียดหยามพระบารมีหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ยังเป็นคนไทยซึ่งแต่ว่าผมเป็นคนตรงอย่างนี้และผมคิดว่าที่พูดเนี่ยใช้ภาษาธรรมดาแล้วใช้ความจริงแต่ความจริงเนี่ยถ้าเอาไปพิจารณากันให้ดีนะครับมันจะเป็นประโยชน์กับทุกฝ่ายและผมก็หวังว่านะ
ครับ อือฮึ อือฮึ อือฮึ
นะครับหน่วยงานกรมนหรือว่าที่ปรึกษาของ ของกษัตริย์พระองค์ใหม่เนี่ยถ้าได้รับตรงนี้ไปแล้วลองไปพิจารณานะครับท่านจะทำได้แค่ไหนเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดนี่คือเจตจำนงความหวังดีของพวกเราทุกฝ่ายนะครับถ้าสมมุติว่าเราอยากจะล้มสถาบันกษัตริย์นี่ไม่เสนออย่างนี้นะ
อือฮึ
ปล่อยให้คุณทำชั่วทำผิดกันไปเลยแล้วที่แล้วมันจะเกิดผลแต่เนื่องจากว่าสังคมไทยเราเนี่ยมันไม่ต้องมาห้ามมาหันกัน
ครับ อืม
แล้วมันมีที่ว่างสำหรับกลุ่มผลประโยชน์ผมมองอย่างนี้ว่าสถาบันกษัตริย์คือกลุ่มผลประโยชน์หนึ่งในโครงสร้างทางการเมืองการปกครองนะครับมันมีทหารนะครับอย่าได้คิดว่าใครเป็นลูกน้องใครนะบางครั้งเนี่ยกลุ่มผลประโยชน์ทุกคนมันได้ผลประโยชน์และมันมีอำนาจของตัวเอง
อืม อืม
บางครั้งก็ห้อยกระหนมันมีกลุ่มนายทุนใหญ่ๆ กลุ่มเทคโนแครตไอ้พวกนักวิชาการนักวิชาการชั้นสูงข้าราชการนะครับระดับสูงนะครับซึ่งพวกนี้เป็นเสือนอนกินหรือได้ประโยชน์จากอำนาจทั้งสิ้น
อืม
แต่ทิ้งประชาชนไว้ข้างนอก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสถาบันกษัตริย์ถามว่าอยู่ได้ไหมยังอยู่ได้แต่ต้องปรับตัวไม่เป็นพิษเป็นภัยแต่วันนี้สภาพอย่างนี้ที่ผ่านมาไม่สมควรอยู่
อืมครับครับอาจารย์ครับน่าสนใจมากฮะข้อคิดเห็นและก็ข้อเสนอแนะรวมทั้ง ฎีกาที่มีการถวายรัชกาลที่สิบนะครับก็คงต้อง เป็นความหวังนะฮะแม้จะริบหรี่มากก็ตามว่าจะได้รับการตอบสนองหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ว่าเป็นประเด็นที่ให้คนไทยทั้งประเทศได้ขบคิดกันต่อสำหรับอนาคตของเมืองไทยฮะอาจารย์ขอบพระคุณมากอาจารย์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับผม ครับขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับนะครับดรเพียงดินรักไทยนะครับซึ่งท่านก็เป็น ประธานบอร์ดของภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับทำงานกับนานาชาติแล้วก็ มีสมาชิกที่เป็นคนต่างชาติด้วยนะฮะในภาคีไทยเพื่อสิทธิมนุษยชนไม่เฉพาะคนไทยเท่านั้นในการที่จะเรียกร้องสิทธิมนุษยชนของความเป็นคนให้กับคนไทยไม่เฉพาะคนไทยด้วยนะฮะคนในโลกที่ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในรัชสมัยของ รัชกาลที่สิบ นี่คือทั้งหมดของรายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยในวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมคุยกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ